สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต ตัวต่อลูกธนูนะครับ ซึ่ง คงเคยเห็นกันมาบ้างในหนังเกาหลี แต่จริงๆก็ใช้กันทั่วเอเชีย ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลย อันนี้ก็เป็น ธนู พี วี ซี อันนี้ก็ตัวต่อนี่ก็ เป็น พี วี ซี เหมือนกัน แต่แนะนำว่าอย่าใช้ พี วี ซี เลยมันทำยาก ก็ไม่ยากอะไร เราก็ใส่ลูกธรรมดา อ่าเดี๋ยว ใส่ลูกเสร็จเราก็ เอาอันนี้เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็พันๆกับมือให้มันแน่นๆ แล้วก็เอาสอดเข้าไปแบบนี้ ก็หลายคนจะจะกลัวว่า ลูกธนูมันจะมาจิ้มมือนะ แต่จริงๆมันก็จิ้มมือได้แหละ ก็ต้องอาศัยการ โชคดีนิดนึง แต่เรามีไอจี้ ไอจี้ถ่ายจี้ ไอจี้มันจะช่วยให้ลูกธนูไม่จิ้มมือได้ดังนั้นถ้าจะยิงแบบนี้ก็ต้องมีแมว อยู่ในบ้าน อ่า เราจะดูว่ามันจะจิ้มมือไหม เห็นไหมไม่จิ้มนะ มันทะลุไปแล้ว
Hello.
เนื่องจากว่าลูกมันสั้นจะทำให้ลูกมันวิ่งได้เร็วมาก
National Festival. This is our twenty-fifth anniversary at the festival, twenty-five years in a row.
เพราะลูกมันเบา ก็ ธนูธรรมดาอาจจะ ปกติวิ่งได้ร้อยห้าสิบอันนี้ก็จะวิ่งได้ประมาณสองร้อย
I'm Susan Igarashi. Coordinate this event. We're happy to have
อ่า เดี๋ยวยิงอีกทีนึงก็ได้เป็นพื้นที่การยิง
uh, live But
นะ
Logo of Japanese archery is Kyudo.
อันนี้มันยังทำมาไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ เราจะต้องค่อยๆ
Actually, it has
ค่อยๆตกแต่งจนมันพอดีมืออะ
the first picture of
แต่นี้รีบทำรีบสาธิต
asymmetric shape of bow is from Yayoi period, which is five hundred
เนี่ยพอมันไม่พอดีมันจะยิง ยากนิดนึง
three hundred B C, and
อันเก่า มันหายไปไหนแล้วไม่รู้
the use of ceremony, uh, ceremonial use of, and still now we consider um, a Japanese bow as a um, instrument of
โอ้
and later on, when warriors, as known as samurai, started to rule Japan
เห็นไหมทะลุ แบบง่ายๆเลย
around late the tenth century,
อ่าครับอ่าดูดูที่ตัวมันนิดนึงก็
they considered
จะเป็นลักษณะแบบนี้
um, archery
มันจะต้องทางลาดตรงนี้จะต้องพอดีแล้วตำแหน่งที่เจาะ รูเพื่อคล้องเชือกเนี่ยมันจะต้องพอดี
useful and most
อันนี้มันไม่พอดีมันก็เลยไม่พอดี
primary tool, and as well as, as um, martial art
อ่าครับ
for weakenship promote.
ขอบคุณ ครับ